มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีมังกร ไพ่ใบแรกที่จับได้ภพภูมิใบที่สองพระพิฆเนศใบที่สามหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมังกรครับคุณผู้ชมครับเอ่อผมมีแคมเปญหนึ่งผมว่าถ้าใครฟังราศีมังกรคงรู้แล้วแหละ คุณผู้ชมครับรายได้เนี่ยที่คุณผู้ชมได้ดูดวงของชาวราศีมังกรนะฮะผมจะนำไปช่วยเหลือเด็กยากไร้โรงพยาบาลสงฆ์หมาแมวมูลนิธิต่างๆอะครับคนทุกพลภาพเพราะว่ามันมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะฮะแก พิมพ์มาหาผมนะฮะแล้วก็ได้คุยกับผมแกบอกว่าอาจารย์อีชั้นเนี่ยนะ อยากจะนั่งสมาธิอยากจะสวดมนต์ทำแบบที่อาจารย์บอกอีชั้นทำไม่ได้เลยอยากจะไปทำบุญอีชั้นก็จะขับรถสตุ้งสตังก็ไม่ค่อยมี คุณผู้ชมเชื่อไหมไอ้คำถามแบบนี้มันวิ่งอยู่ในหัวใจผมเลยนะ ผมตั้งคำถามกับตัวเองทุกครั้งเลยว่าเราจะทำยังไงให้ผู้ชมที่ชมช่องไพ่รัตนะได้รับบุญ แล้วมีอยู่มาวันหนึ่งครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ผมนอนแล้วผมตื่นขึ้นมาผมก็คิดออกว่าสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไร การที่คุณผู้ชมดูราศีมังกรเนี่ยดูช่องไพ่รัตนะเนี่ยผมก็เอาเงินตรงเนี้ย นึกออกไหมฮะไปทำบุญแล้วเพียงแค่คุณผู้ชมนะฮะดูช่องไพ่รัตนะ บุญกุศลตรงนี้คุณผู้ชมก็ได้ทำร่วมกับผมเช่นเดียวกันเห็นไหมล่ะครับง่ายนิดเดียวแล้วผมก็คิดออก เอาล่ะครับคุณผู้ชมไพ่ใบแรกภพภูมิไพ่ใบนี้ชาวราศีมังกรไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ ครั้งนี้การพูดจาการติดต่อหรือการเจรจาใดๆคุณผู้ชมต้องตั้งสติให้ดีแล้วจงระมัดระวังคำพูดให้ดีเช่นเดียวกันนะครับพอเมื่อดาวพฤหัสย้ายพระราหูโคจรสถิตนะครับในที่ที่ดีแล้วกับชาวราศีมังกรแล้วแต่ไพ่รัตนะอยากจะเตือนชาวราศีมังกรก่อนที่จะประสบความสำเร็จสักนิดหนึ่งครั้งนี้คุณผู้ชมต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องวัจนะภาษาเรื่องวาจาให้มากที่สุดเพราะบางทีคำพูดมันเป็นนายครับเวลาเราพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ยแล้วบุคคลที่สองบุคคลที่สามเขาฟังเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกกับคุณผู้ชมว่าโอ๊ยทำไมพูดแรงจังปกติชาวราศีมังกรเป็นคนพูดแรงอยู่แล้วนะครับแล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมจงอย่าทำร้ายความรู้สึกของคนด้วยคำพูดนะฮะและเรื่องที่สองคุณผู้ชมใครนะครับ กำลังนินทา บุคคลที่สามให้บุคคลที่สองฟังเขาจะเอาข้อความของเราเนี่ยไปตีความหรือขยายความทำให้เรารู้สึกกับชาวราศีมังกรได้ว่าเฮ้ยทำไมพูดแบบนี้เฮ้ยทำไมพูดจาไม่ดีเลยฉะนั้นเดือนนี้ทั้งเดือนครับปิดวาจาสักครึ่งหนึ่ง นะครับผมคิดว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วเวลาเราจะพูดอะไรก็ให้พูดแต่เรื่องเป็นมงคล ไม่ว่าจะทะเลาะกับแฟนนะฮะสามีภรรยาบ้านคือบ้านอันแสนสุขของเราปกติเวลาชาวราศีมังกรเนี่ยทะเลาะกันในบ้านนี่เสียงดังนะครับฉะนั้นต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งให้มีแต่คำพูดดีๆเนี่ยเกิดขึ้นในบ้านของเราไม่ใช่ว่าโอ้โหโวยวายเลยท่านู้นท่านี้แบบนู้นแบบนี้หรือถ้าทางสามีหรือภรรยาหรือญาติพี่น้องมาโวยวายใส่คุณผู้ชมผมแนะนำเลยชาวราศีมังกรครับกลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดออกเลยครับคุณผู้ชมอย่าปะทะมิฉะนั้นเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วบ้านของเราเนี่ยคุณผู้ชมจำไว้บ้านที่เราอยู่ห้องที่เราเช่าเนี่ย อู่ที่เรานอนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม จะต้องเป็นที่ที่ดีเป็นพลังงานที่ดีเป็นที่สถิตของเหล่าเทพเทวาทั้งปวงฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมโวยวายพูดจาเสียงดังมีแต่คำพุทธวาทออกจากปากของคุณผู้ชมเหล่าเทวดาเขาหนีหมดครับเดี๋ยวมันจะเก็บทรัพย์ไม่อยู่ฉะนั้นผมขอแนะนำชาวราศีมังกรสักนิดหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะทำการอะไรหรือจะพูดอะไรต้องถนอมน้ำใจเดือนนี้นะครับขอให้มีคำพูดที่เป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นในบ้านเกิดขึ้นในที่ทำงานของคุณผู้ชม
บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริงปลูกไว้สมใจถูกสิ่งสวยจริงเพราะฉาบสีฟ้า
แล้วคุณผู้ชมเชื่อเถอะครับไม่ว่าจะเป็นโภคทรัพย์ปัญญาทรัพย์ทรัพย์สมบัติทั้งหลายการงานทั้งหลายก็จะวิ่งมาหาคุณผู้ชมเหมือนไพ่ใบต่อไปไพ่พระพิฆเนศ คุณผู้ชมครับหลายท่านรู้จักเทวสถานโบสถ์พราหมณ์แล้วแปลกเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับไพ่พระพิฆเนศเนี่ยประจำเดือนมิถุนาเนี่ยนะฮะออกเยอะมากผมว่าคงถึงเวลาแล้วที่เราชาวราศีมังกรควรที่จะไปกราบสักการะองค์พระพิฆเนศสักครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมผมจะเล่าเรื่องพระพิฆเนศให้คุณผู้ชมฟัง มีแม่ค้าพ่อค้าท่านหนึ่งนะฮะแกขายอาหารทะเล นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้วแกก็ขายดีมาตลอดแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งแกขายไม่ออกเลย ของมันก็เสียอะไรอะไรมันก็เสีย เผอิญแกมาดูดวงกับผมที่บ้านแกจับได้ไพ่พระพิฆเนศแกบอกผมว่า อาจารย์หนูได้ไพ่พระพิฆเนศเนี่ยหนูต้องไปกราบพระพิฆเนศไหม ผมก็บอกเข้าไปครับว่าคุณผู้ชมทำทำทำการค้า ถ้ามีโอกาสไปกราบสักการะพระพิฆเนศบอกท่านนะครับขอให้อาชีพการงานของคุณผู้ชมเนี่ยจงประสบความสำเร็จแล้วคุณผู้ชมจะหมั่นทำบุญกับเหล่าสมณะชีพราหมณ์คุณผู้ชมบอกท่านแบบนี้ ไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่หรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าไปบนบานศาลกล่าวนะครับบอกท่านแต่เพียงว่าขอให้ธุรกิจของเราเนี่ยจงประสบความสำเร็จทำอะไรก็ขอให้ลุล่วงทำอะไรก็ขอให้รอดพ้นและปลอดภัย แล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมไปให้ได้เทวสถานโบสถ์พราหมณ์แต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดคุณผู้ชมลองดูนิดนึงนะครับว่าพระพิฆเนศใกล้บ้านของคุณอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนครั้งนี้ไปทำการสักการะพระพิฆเนศไปขอพรองค์พระพิฆเนศสักครั้งหนึ่งเปลี่ยนให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีถ้าดวงชะตาของคุณผู้ชมดีอยู่แล้วก็จะได้ดียิ่งขึ้นไป การขอพรกับพระพิฆเนศนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับหัวใจสำคัญคุณผู้ชมต้องหมั่นทำบุญหมั่นสวดมนต์หมั่นทำทานและนั่งสมาธิบ้าง ตรงนี้สำคัญที่สุดการขอพรใดจะได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมเคยไปขอที่นี่แล้วไปขอที่นั่นแล้วก็ไม่สำเร็จสักทีหนึ่งครั้งนี้คุณผู้ชมลองทำบุญไว้ก่อนครับสวดมนต์สักนิดนึงทำทานบ้างสักนิดหน่อยแล้วการขอพรครั้งนี้มันจะเกิดความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ใจใบที่สามหลวงปู่ดูพรหมปัญโย คุณผู้ชมครับไพ่หลวงปู่ดูไม่ได้ออกเลยนะครับตั้งแต่ราศีที่เราดูกันมาเนี่ยจนถึงราศีมังกรครั้งนี้เดือนนี้คุณผู้ชมสวดมนต์หนักนิดนึง ชาวมังกรสวดมนต์หนักนิดนึงนะครับใครถนัดสวดบทจักรพรรดิให้สวดบทจักรพรรดิใครไม่เคยสวดบทจักรพรรดินะครับคุณผู้ชมลองสวดดูหน่อยบางทีนะครับเราจะเห็นในช่องทางต่างๆโอ้ยไปสวดจักรพรรดิแล้วผีมานะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหผมเห็นคนสวดจักรพรรดิแกดูดวงกับผมจากที่แกมาธรรมดาวันนี้แกมีรถยุโรปขับแล้วอ่ะผมผมก็บอกโอ้โหนี่ไม่ทิ้งเลยนะสวดจักรพรรดินี่ส่งผลจริงๆนะครับเพราะบางคนเขาไม่ถนัดในการนั่งสมาธิบางคนเขาไม่ถนัดที่จะทำบุญแต่เขาถนัดในการสวดมนต์บางคนสวดเป็นชั่วโมงบางคนสวดหนังสือเป็นเล่มแล้วชาวราศีมังกรเป็นราศีหนึ่งเลยนะครับในจำนวนไม่เกินสามราศีเป็นราศีที่สวดมนต์เก่งที่สุดฉะนั้นคุณผู้ชมทำตรงนี้ให้ได้ไม่ใช่ว่าทำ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 แล้วคุณผู้ชมเบื่อคุณผู้ชมก็หยุดไม่เห็นสำเร็จไม่เห็นสำเร็จเลยไอ้วันที่คุณผู้ชมเหนื่อยอ่ะ ไอ้วันที่คุณผู้ชมเบื่อในการสวดมนต์น่ะวันนั้นแหละมันจะข้ามเส้นแห่งความสำเร็จคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะเหมือนคุณผู้ชมขุดกำแพงอ่ะ อีกนิดเดียวอ่ะมันจะเจอสมบัติอยู่แล้วแล้วคุณก็ทิ้งพั่วทิ้งจอบแล้วก็หันหลังเดินหนีไปอย่าให้เกิดขึ้นแบบนั้นกับชาวราศีมังกรฉะนั้นการสวดมนต์ครั้งนี้มันเป็นการสวดมนต์แบบพลิกชีวิตเลย บางทีนะครับคุณผู้ชมครับเราเนี่ยไม่เคยสวดมนต์เลยวันนี้ฟังคลิปผมแล้วตั้งหน้าตั้งตาสวดมนต์สักนิดหนึ่งอุทิศบุญตรงนี้ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับเจ้าที่เจ้าทางและเจ้ากรรมนายเวรเมื่อท่านทั้งหลายได้รับถึงผลบุญนี้แล้วโปรดจงอำนวยพรให้นับแต่นี้ชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขและความเจริญทำง่ายๆและจงทำด้วยหัวใจเรานะครับเป็นมังกรคุณผู้ชมเราอย่าลืมอย่าไปท้อแท้อย่าไปยอมแพ้อะไรง่ายๆอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างมันจะเบาบางลงขอให้ทำตามที่ผมบอกไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญกับชาวราศีมังกรเลยเช่นเดียวกันถ้าคุณผู้ชมปวดเมื่อยจากการสวดมนต์จากการนั่งสมาธิคุณผู้ชมครับผมแนะนำเลยน้ำมันไพลหมอหัวโตครั้งนี้มาจอดถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมแล้วเหมือนรถกับข้าวเลยคุณผู้ชมเห็นไหมรถกับข้าวเขาจะมาแล้วกับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าวกับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าวสมัยก่อนเขาเรียกรถพุ่มพวงเมื่อก่อนนะเขาจะมีซาเล้งขายนะแถวบ้านผมนะโอ้พอรถซาเล้งมานะตอนเด็กๆผมขี่จักรยานตามเลยผมบอกมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหพี่ป้านะอาออกมาลุมซื้อกันใหญ่ตอนผมเด็กๆอะนะ พอไปนึกถึงภาพเด็กๆเออมันก็สนุกมีความสุขฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับจำความสุขที่สุดในชีวิตของคุณผู้ชมและอย่าจำความทุกข์นั้น เชื่อผมนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เช้าแล้วเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับปิดทองคำเปลวใบที่สองทำบุญตักบาตรใบที่สามจัดของไหว้สัมภเวสีแม่โว้ยชาวราศีมังกรไพ่ใบแรกก็ปิดทองซะแล้ว อานิสงส์แห่งการปิดทองเสริมดวงเสริมบารมีเสริมวาสนาใครดวงตกใครดวงตกนะฮะคุณผู้ชมไปเสริมบารมีด้วยการปิดทองนี้คุณผู้ชมไปวัดใกล้บ้านคุณผู้ชมก็ได้หลวงปู่หลวงตาองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์ปิดที่ท่านแล้วน้อมจิตลงไปข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้วันนี้ลูกช้างขอฝากดวงชะตาด้วยการปิดทองกับหลวงปู่หลวงตาขอให้ตลอดปีนี้ทั้งปีชีวิตของข้าพเจ้าจงพบแต่ความสุขและความเจริญทำเพียงเท่านี้ทำง่ายๆเหมือนไพ่รัตนะบอกไม่ต้องไปพ่นน้ำหมากเป่าน้ำมนต์หา ทรงเจ้านู่นนี่นั่นเห็นผีติดต่อวิญญาณที่ไหนไม่ต้องครับคุณผู้ชมไม่ได้มีประโยชน์เลยแต่ประโยชน์ของคุณผู้ชมคือการได้เข้าวัด อย่างน้อยได้หยอดสตังค์อย่างน้อยได้ไหว้พระจิตใจมันก็ชุ่มชื้นใบที่สองทำบุญตักบาตรเมื่อดาวคุรุปฏิยาหรือดาวพฤหัสนะครับคุณผู้ชมโคจรในตำแหน่งที่ดีพระราหูก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีวันนี้คุณผู้ชมฟังคลิปผมแล้วตักบาตรตอนเช้าสักสามวัน ฟังให้ดีนะครับชาวราศีมังกรตักบาตรตอนเช้าสักสามวันอย่าให้มีเนื้อสัตว์อย่าให้มีการเบียดเบียนเลยเป็นผลไม้ก็ได้หรือเป็นนมถั่วเหลืองก็ดีสามวันนี้ตื่นเช้านิดหนึ่งทำให้ได้ไม่ต้องไปสนใจละครับว่าพระไม่ดีหรือพระดีต้องทำกับพระองค์นั้นองค์นี้ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจเพราะการให้คือทานมหาทานที่ดีที่สุด คุณผู้ชมให้ไปให้ด้วยความเต็มใจให้ด้วยความปิติแล้วการตักบาตรครั้งนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีชาวราศีมังกรทุกเข็นลำเค็ญหัวใจมาเยอะแล้วเจ็บป่วยมานานนักแล้วเจ็บปวดก็นานนักแล้วหัวใจมันโดนกัดกร่อนจนไม่เหลือชิ้นดีแล้วคุณผู้ชมตักบาตรสักนิดหนึ่งบางคนไม่เคยตักบาตรเลยปีสองปีที่ผ่านมาพอมาดูไพ่รัตนะเขาบอกให้ตักบาตรบอกอาจารย์เรื่องบางเรื่องมันคุยกับลูกค้าไม่รู้เรื่องพอตักบาตรแล้วให้ทานแล้วมันง่ายนะ พอตักบาตรแล้วปกติลูกค้าคนนี้ผมโทรกี่ครั้งกี่ครั้งไม่เคยซื้อของเลยอยู่ๆเขาโทรมาหามาหาผมมาสั่งของกับผม นี่แหละครับคุณผู้ชมทำไปอย่าไปคิดมากว่าพระจะเป็นอย่างนั้นพระจะเป็นอย่างนี้ทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และจงตั้งใจทำว่าเราเนี่ยทำทานครั้งนี้ออกมาจากหัวใจจริงๆใบสุดท้ายจัดของไหว้สัมภเวสีผมพูดบ่อยเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับจัดของไหว้สัมภเวสีครั้งนี้บางคนเขาบอกผมว่าอาจารย์แหมฉันดูช่องนี้มานะฉันดูอันนี้มานะเขาบอกแหมเอาของไปไหว้ผีเดี๋ยวผีมันจะตาม ผมผมก็พูดบ่อยนะคุณผู้ชมนะผมก็บอกแหมผมทำตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่สมัยผมยังไม่ตัดแกะคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมพ่อผมเนี่ยเขาเป็นคนชอบเลี้ยงพระ เขาชอบเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เขาเลี้ยงพระนิมนต์พระชอบนั่งคุยกับพระแล้วพอเขาเลี้ยงพระเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไหว้ศาลพระภูมิอะไรนะตามภาษาคนโบราณน่ะนะคุณผู้ชมนะพอแกไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วแกพูดอย่างนี้จริงๆนะ แกพูดตลอดเลยจนมันวิ่งเข้าไปอยู่ในหัวใจผมมันวิ่งเข้าไปอยู่ในหัวสมองผมเลย แกบอกว่าไงรู้ป่ะเฮ้ยเอ็งเอานี่ไปไหว้ผีไหว้สัมภเวสีหน่อยวะเขาจะได้เอาโชคเอาลาภมาให้เอ็งกิน เอาโชคเอาลาภมาให้เอง พ่อผมพูดแบบนี้ตลอดเลยนะฮะแล้วทุกครั้งเลยนะครับคุณผู้ชมลองนึกภาพตั้งแต่ผมไว้แกะเนี่ย สองข้างนะแกะสองข้างนะโก๊ะข้างเดียวนะแกะเนี่ยสองข้างนะ แล้วผมก็ไปวางตั้งแต่ผมไว้แกะจนปัจจุบันเนี่ยฮะผมโตขึ้นมาผมก็ไม่เห็นมีผีตัวไหนมันตามผมสักตัวเลย มีแต่ชีวิตมันดีขึ้นมีแต่ทำอะไรมันก็ประสบความสำเร็จขึ้นอย่างน้อยครับในโลกวิญญาณเขามีจริงเราก็แบ่งให้เขาสักนิดนึงว่าวันนี้ฉันใส่บาตรนะวันนี้ฉันทำบุญที่นี่มานะอ่ะฉันไหว้เธอมั่งนะเธอเอาโชคเอาลาภเอางานเอาเงินมาให้ฉันบ่อยๆนะเหมือนที่ผมบอกอะครับหมู่บ้านคุณผู้ชมมีสองร้อยหลังคาเรือนไม่มีหลังไหนไหว้สัมภเวสีเลยมีบ้านคุณผู้ชมบ้านเดียวคุณผู้ชมเชื่อเหอะสมมติเขาจะเอาโชคไปให้ข้างบ้านอ่ะเขาเห็นคุณผู้ชมเอาไข่ต้มไปวางหน้าบ้านเขาอ่ะโอ้โหจะเอาไปให้ข้างบ้านนั้นอยู่แล้วแม่งเอามาให้คุณดีกว่า มันเป็นอย่างนี้ครับเรื่องมันเป็นแบบนี้ ก่อนเราจากกันวันนี้ครับชาวราศีมังกรที่เป็นที่รักทุกท่าน ผมอยากให้ชาวราศีมังกรช่วยพิมพ์คำว่าราศีมังกรให้ผมสักครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานผู้ละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีมังกรทุกท่านครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสาจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโล ชเนสังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสาภคุณากโรหทเยเม อนุรุตโธสาเรโพโธจะทาคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสันเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวะปภางกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิ เจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเร ติ